ไปถึงเป้าหมายแน่ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ ก่อนไปฟังว่าจะทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์และกดแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้ผู้คนได้ตื่นรู้เช่นเดียวกันกับคุณนะคะพลิกชีวิตเพื่อสร้างสิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้ไปด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะนะคะอันดับแรกเลยในระหว่างทางที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะเราได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้วล่ะนะคะแต่พอเฮ้ยสักถึงครึ่งเดือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป้าหมายเรามันเลือนลางมันไม่ชัดเจนมันไม่คมชัดลึกมันไม่เข้มข้นนะคะวันนี้เราจะทำอย่างไรคะวันนี้เราจะต้องแน่วแน่นะคะเพราะผู้แน่วแน่เท่านั้นคือผู้ชนะเราจะต้องชัดเจนในเป้าหมายเราต้องเข้มข้นนะคะไม่เข้มข้นเราไม่นอนเราจะต้องตื่นเต้นในเป้าหมายนั้นด้วยนะคะและเราจะต้องอนุญาตให้ตัวเองบวกค่ะตลอดเวลาค่ะเพราะนี่คือกฎระดับโลกที่ทำให้ผู้คน นับร้อยละนับหลายล้านคนเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะที่คนระดับโลกเขาใช้ชีวิตกันเราจะต้องมีอารมณ์บวกค่ะตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นในเป้าหมายของเราด้วยนะคะตื่นเต้นในด้านดีและเชื่อไปเลยค่ะว่าสิ่งที่เราต้องการและปรารถนานั้นเป้าหมายนะหนึ่งล้านในเดือนเนี้ยมันได้อย่างแน่นอนมันแช่แป้งนอนมาใครเจอเราโคตรโชคดีนะรู้สึกแบบนี้ค่ะมันจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ไวและอย่างแน่นอนและอย่าลดละในเป้าหมายตื่นเต้นในเป้าหมายของคุณตลอดเวลาค่ะนั่นแหละค่ะจะนำพาเป้าหมายที่คุณต้องการและปรารถนามาอย่างแน่นอนนะไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ปูเป้พูดแต่จงพิสูจน์ด้วยการเอาไปลองทำดูไปปรับใช้นะคะในชีวิตประจำวันของคุณดูนะคะ